ธุรกิจโลจิสติกส์ในภูมิภาคอาเซียน ภายใต้การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC เป็นอีกหนึ่งธุรกิจในภาคบริการที่เป็นหัวใจสำคัญในการเชื่อมโยงอาเซียนเข้าไว้ด้วยกัน บริษัท วี-เซิร์ฟ กรุ๊ป ผู้นำด้านธุรกิจโลจิสติกส์อันดับต้นๆของเมืองไทย จึงเป็นบริษัทที่ต้องตื่นตัว และเร่งเตรียมความพร้อมก่อนก้าวเข้าสู่ AEC เพื่อให้ธุรกิจโลจิสติกส์ของประเทศไทยเป็นไปตามทิศทางของตลาดและการแข่งขันที่มากขึ้น
จุดเปลี่ยนของ วี-เซิร์ฟ เนี่ยที่มาถึงในปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่า จุดเปลี่ยนใหญ่คือเราเห็นเทรนด์ของธุรกิจนี้เทรนด์ของประเทศว่าเราหลบไม่ได้จากการที่มี regional นะเราจะต้อง อาเซียนเนี่ยจะมีบทบาทอย่างมากซึ่งตอนนั้นยังไม่มี AEC แต่รู้เลยว่ายังไงเราอยู่เดี่ยวๆไม่ได้การแข่งขันจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราบริษัทคนไทย คุณก็ต้องเป็น Family แต่ System ต้องแข็ง System ต้องแบบฝรั่ง ระบบต้องแบบฝรั่ง นะ การบริหารจัดการต้องเหมือนญี่ปุ่น นะแต่เราต้องมีความเป็นไทยมีความเป็น West เป็น Eastern Style ตะวันออก ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเรา
จากความได้เปรียบทางด้านภูมิศาสตร์ของประเทศ ประกอบกับค่านิยมการขนส่งของคนไทย ที่นิยมขนส่งทางถนนเป็นหลัก ทำให้ถนนต่างๆ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์ของไทยนั้น มีความพร้อมสูง อยู่ในระดับแนวหน้าของอาเซียน แต่เรายังเป็นรองในเรื่องของระบบการจัดการ ที่รัฐบาลยังต้องให้ความสำคัญกับผู้ประกอบการมากขึ้น
คือในเรื่องถนนเนี่ยผมคิดว่าภูมิภาคเนี่ยไม่มีใครสู้เราภาคโลจิสติกส์ของเราเนี่ยมันก็จะมีภาคในเรื่องของผู้ประกอบการใช่ไหมรัฐบาลอย่าไปมัวแต่สร้างโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องมาทำซอฟต์แวร์ว่าทำยังไงไอ้โครงสร้างมีสะพานมีถนนดีแล้วเนี่ยนะไอ้การขนส่งเนี่ยมันมีแน่แต่ขนส่งอย่างไรนอกเหนือจากทำให้สินค้าไทยออกไปมากๆแล้วเนี่ย ใช่ไหมมันจะต้องเอาให้มีผู้ประกอบการไทยเป็นคนขนส่งเป็นคนจัดการใช่ไหมอันนี้เป็นการวางฐาน
การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะมาถึงในปี 2558 นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญของธุรกิจโลจิสติกส์ในการขยายตลาดให้เติบโตขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ประกอบการต้องมีความเข้าใจในธุรกิจโลจิสติกส์จึงจะสามารถแข่งขันกับเวทีอาเซียนได้
3 ปี AEC ถึงแม้จะเป็นรูปธรรมนามธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าบริษัทอย่าง คนไทยเนี่ย เรายังปรับปรุงได้เพียงแต่ว่า เราต้อง กระโดดออกไปนะกระโดดข้ามผู้บริหารต้องวิสัยทัศน์จริงๆ นะครับมอง3เรื่องต้องตีให้ขาดในเรื่องของมันเป็น international คุณคิดแบบ local ไม่ได้มันเป็น global มันเลย regional แล้ววันนี้มันไปเป็น international ไป global แล้วหมายความเป็นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจ ที่มันต้องเชื่อมกันได้อันนี้คุณต้องคิด อันที่สองเป็นที่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นธุรกิจ ที่มันเป็นเมื่อเป็น international มันก็เป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต้องยกระดับองค์กรให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่มี ไอ้คอมพิวเตอร์เอาไว้เก็บสถิติ ใช่ไหมเอาทำ Windows ทำเมลมันไม่ใช่บางคนคิดว่าฉันก็มีแล้วนี่ไม่ใช่มันต้องยกระดับเป็น digital office ให้ได้ แล้วก็เรื่องคน นะเรื่องคนก็ต้องตีให้ขาดเพราะว่าธุรกิจนี้ คนคือ machine ผมคิดว่าโอกาสเนี่ยมันมีเพราะวันนี้เรามาบอกว่า AEC เราไม่เอามันเลยเวลาละ นะถ้าคุณบอกว่ามันมีปัญหามีแต่ problem คุณก็ตายลูกเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน continue อยู่ปัญหาถ้าคุณไม่รู้จักแก้ไม่รู้จักโซหาทางเบรกออกไปให้ได้คุณก็ติดอยู่ในปัญหาแต่คนอื่นเนี่ย เขาพยายามที่จะอยู่กับปัญหาและแก้ปัญหาแล้วเขาก็ต้องคล้องกับปัญหาแล้วก็เอาปัญหาเนี่ยวิกฤตเป็นโอกาสให้ได้ถ้าเราไม่คิดออกนอกกรอบแล้วเราก็มองแต่ว่ามันเป็นวิกฤตนะผมคิดว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเสียโอกาสและที่สุดเราจะเสียธุรกิจ
การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในครั้งนี้ แม้ว่าจะมีแนวโน้มส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทย แต่หากผู้ประกอบการตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น และเตรียมความพร้อมโดยการเร่งพัฒนาศักยภาพและทักษะต่างๆ เชื่อว่า AEC จะเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการโลจิสติกส์ไทย ในการยกระดับขีดความสามารถการแข่งขัน เพื่อต่อสู้ในระบบเศรษฐกิจโลกได้